ตีพุกแรงดีขนาดนี้ ตอนเย็ดแรงจะขนาดไหน
ฮะ พี่ว่าไม่ต้องจ่ายเป็นเงินแล้วจ่ายเป็นหีดีกว่า
หมดเลย
สวัสดีครับ MEK GARAGE นะครับ วันนี้พาไปติดลิฟต์พอดีมีออเดอร์จากพี่อาร์ตนะครับ พี่ชายที่น่ารักของเราพอดีพี่อาร์ตเพิ่งทำอู่ใหม่เสร็จ ก็อยากได้ลิฟต์สักตัวหนึ่ง ไว้ใจน้องเมฆนะครับ ไปติดลิฟต์ให้ เรากำลังจะไปเอาลิฟต์กันครับ เดี๋ยวต้องไปเอาลิฟต์ที่บางบัวทองพี่อาร์ตสั่งมาเป็นลิฟต์คานล่างนะครับของ m e c t e c h เดี๋ยวน้องจัดให้พี่ แจ่มๆแน่นอน ไป เราไปเอาลิฟต์กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่ บางบัวทองนะครับ ไปครับ เอาละฮะเรามาถึงโรงงานเอาลิฟต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเอาลิฟต์ไปติดที่ให้พี่อาร์ตกัน โอเค ขึ้นของแป๊บนึง ถึงแล้วนะครับ พี่อาร์ต เอาลิฟต์แล้ว พี่ช่างไฟมาครับศาสตร์ ช่างไฟไฟรอครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ วันเกิดพี่อาร์ตด้วยสุขสันต์วันเกิดครับพี่ นี่ครับเจ้าของอู่ โตต้าเข้ามาได้เลยครับ นี่ครับ ทีมช่างไฟเรา นี่เรียกตัวน้องกล้องมานะครับ
แรงโคตรดี ตีพุกแรงดีขนาดนี้ ตอนเย็ดแรงจะขนาดไหน
นี่ไง พี่ว่าไม่ต้องจ่ายเป็นเงินแล้วจ่ายเป็นหีดีกว่า
หมดเลย
เองเอาค้อนมาต่อไฟเหรอ
อืม
ยอดน้อง
มีมือโชว์ด้วยโคตรเข้ม
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต่อไฟเข้าตู้ก็ต่อ safety เข้าตู้เข้า